สวัสดีวันที่15จ้ะ15เนาะวันนี้ แฟมต้นเลย อ๋อ15แหละ ไปเดี๋ยวไป ในเมืองกันวันนี้เขามี เหมือนแบบว่าเป็นตลาดไทยนะเขาเรียกว่าไทยมูดเหมือน คล้ายๆกับ feel ไทยอ่ะตรง Sveagatan มีวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะวันนี้ นะนัดด้วยกันกับลูกก็คือไปครอบครัวเนี่ยจ้ะแล้วก็พรุ่งนี้นะไปด้วยกันกับเพื่อน เดี๋ยวไปดูว่าเขามีอะไรขายบ้างแต่ที่แน่ๆเห็นว่าร้านตุกๆเนี่ยเขาไปเปิดบูธขายอยู่นะ แล้วก็ อีกคนหนึ่งเขาขายแบบพวกไส้กรอกย่างลูกชิ้นทอดอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยน่ากินเหมือนกัน
Nu står det någonting med QR-kod.
พากันแม่มาดื่มที่ร้านอะไรนะเดี๋ยวอะไรนะ Hard Rock Cafe จ้ะ Hard Rock Cafe สต็อกโฮล์มเนาะ โอ้โห นี่ มาแล้วมีเครป
ได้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  เอากี่กิโลลูก
ผลไม้ข้าวเหนียวมะม่วง หุยข้าวเหนียวมะม่วง ผัดไทย และอื่นๆ อันนี้ CH Ska vi hälsa på då älskling? ใช่เอาปะล่ะ ปีกไก่ทอดลูกชิ้น
อ๋อ
วิดูหออุ้ยนี่ อ๋อตัวเองจะเอากี่ไม้ล่ะเดี๋ยวไปถามเขาก่อน อุ้ยมีอะไรขายหลายอย่างมีหมูปิ้งด้วย
เอาสี่ไม้นะ
ยอมันขั้นโทเดียวอกตก มีข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ทอดมัน
ใช่ อันนั้นเนี่ย อร่อยเหมือนกันค่ะ แม่ค้านี้อร่อยหมดเอาอะไรก็ 80
ส้มตำ
ซื้อมาดอง
อุ้ยกะหรี่ปั๊บ แม่ก็อยากกะหรี่ปั๊บอยู่ อ๋อ ไก่ย่าง กะหรี่ปั๊บ5 ชิ้น 100
ผสมกันได้จ้า
เดี๋ยวแม่จะซื้อกะหรี่ปั๊บ สาคูไส้หมูหมดแล้วจ๊ะ กำลังทำ
ค่ะนึ่งร้อนๆเลยจ้ะ
มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะจ๊ะ ยามยังไม่ร้อนแต่ว่า อุ๊ย ขนมเครปแล้วก็มีบ้าบิ่น
นูเทลล่าบานอนอะไรอยู่
ข้าวเหนียวมะม่วง
อ๋อไปซื้อเป็นกล่อง
เออ กล่องละเท่าไหร่ไม่รู้100ว่าไม่รู้อุ้ยแต่ขนมก็มีเยอะอยู่ ขนมครก อันนี้ขายน้ำขายอะไร อันนี้มีหมูย่าง อันนี้จ้ะที่ได้มาเนาะยำแหนม จัสตินได้ข้าวกับไก่ทอดผัดไทย ลูกชิ้น หมูย่าง หมูย่างเหมือนกันส้มตำ
Är det någon sås här också eller?
ลูกชิ้นหมูแค่ลูกชิ้นเนื้อสมดือ เสียเสียก็ตุด มีของหวานด้วยนะ หม้อแกง แล้วก็
กะหรี่ปั๊บค่ะ
กะหรี่ปั๊บให้แม่แหกถุงถือถุงให้ไหม
อ๋อ
อ่ะ
เนี่ยแม่พับหัวเนี่ย โอเคขอบคุณค่ะ
แวะมาพากัน มา กินอาหารอีกนิดหน่อยจ้ะนั่งไปนั่งมาดื่มไปดื่มมา อยากกินซะงั้นก็เลยมานั่งกินอยู่ร้านนี้นะ ร้านจะ ชื่อร้านอะไรนะ Urban Deli เดี๋ยวดูว่าอาหารที่สั่งไปอะไรแต่ไม่ได้เป็นอาหารจานหลักนะส่วนใหญ่เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยเพราะว่าไม่ได้จะหิวมาก มาแล้วอาหาร
Fast jag gillar de thailändska bröd, var det chili och
Kan flytta ostron hit då om Ja, vi flyttar sen.
รอบีฟแต่ ร้านน่าจะไอ้ บีทรูท 50-50
อุ้ย
Ja, man fick ingen bröd till någonting. Jag tror det skulle vara bröd.
ได้
Nej, men det är bara.
สวัสดีวันอาทิตย์จ้ะไปออกอีกแล้ว <laughs> ไปที่เดิมจ้ะที่ที่เขามีงานทำไม มันตรงนี้ ที่ที่เขามีงาน อาหารนั่นแหละเมื่อวานก็ไปแล้วแต่วันนี้ เมื่อวานนี้นะกินไปหลายอย่างอยู่ เท่าที่เห็นจากในคลิปเมื่อวานเนาะแต่วันนี้นะตั้งใจที่ว่าจะไปกิน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเพราะว่าลูกสะใภ้บอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยแม่แต่เมื่อวานนะอิ่มแล้วไงณตอนนั้น <laughs> อะไรเดี๋ยววันนี้ตั้งใจจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะแล้วก็อาจจะซื้อ กะหรี่ปั๊บกลับมาบ้านด้วยแล้ววันนี้เนี่ย นี่ เอา ผ้าไปปูนั่งด้วยเมื่อวานนี้หาที่นั่งเกือบแทบไม่ได้อย่างที่บอกต้องไปนั่งแบบไกลมากจากร้าน แต่ที่เขาตั้งซุ้มอาหารเนาะ ก็เลยวันนี้เดี๋ยวเอานี่ไปเผื่อได้หาที่นั่งที่ใกล้ๆมันจะมีสวนอยู่ใกล้ๆด้วยไง แล้วก็คงไม่ได้มี plan อะไรก็อยู่ที่ว่าเพื่อนจะชวนไปทำอะไรอีกหลังจากนั้นเนาะ <coughs> แล้วเมื่อวานเนี่ยหนาวเนาะวันนี้นะเลยก็เนี่ยเอาผ้าคลุมไหล่อะไรไปด้วยแล้วกางเกงที่ใส่ไปก็เป็นเหมือน ผ้าแบบนี้มันอุ่นๆอยู่ แต่วันนี้อากาศจะดีมากกว่าเมื่อวาน <coughs> ทำไมหืดๆวะยาแก้ แพ้ก็กินมาแล้วนะเนี่ยแพ้เกสรอะไรพวกนี้นะ อ่ะไปกันดีจ้ะ ไปกันดีกว่าจ้ะ
نیست نه، همون آره، همون جا لباسای پایین ست آفرین بالا یاره. همین کپسول من ستایشو می‌خوام.
آره، زنگ بزن باز جوابش دم باشه.
มากันอีกแล้วจ้ะเดี๋ยวว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวเนาะอย่างที่บอกแต่ว่าอยู่ข้างๆร้านส้มตำร้านส้มตำย่านนี้อร่อยแล้วก็ข้าวเหนียวเนื้อทอดของเขาก็อร่อยนะ ส่วนตรงโน้นนะร้านนู้นเขามีไก่ทอดนู้นก็น่ากิน ได้มาแล้วจากก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ มื้อเย็นของน้าวันนี้เป็นสเต็กจ้ะ ก็เลย ได้มีไวน์ดีๆ กินกับมื้อเย็นสักหน่อยเนาะ เหลือแต่ว่ารอแต่กับข้าวแค่นั้นเอง เนื้อน่ะ ย่างเสร็จแล้วย่างกระทะนี่แหละ แต่ว่าเขาบอกว่าต้องรอประมาณ 3-4 นาทีก่อนที่เราจะกินได้เนาะให้เนื้อมันยังไงไม่รู้อะเซ็ตตัวหรือไง
Måste vänta på den här blir klar.
เสร็จแล้วจะเนื้อ ขนาด 200 กรัมนะ ชิ้นใหญ่อยู่นะ น่าจะอิ่มแล้วก็กินกับ bearnaisesås ผสมกับพริก อันนั้นของเดนนิสเขา น้ำลายแตกเลยสกู ก็
Jag smakar.
นะ
Jag ska smaka bara på köttet först. Oj. Mm.
อร่อยอร่อย Är det för färdigt? มื้อเย็นของน้าวันนี้จ้ะ มาม่าเย็นตาโฟวุ้นเส้น ทะเลแหละอะมีกุ้งกับลูกชิ้นปลาเนาะส่วนของเดนนิสเนี่ยเขากินโจ๊กไม่ใช่โจ๊กหรอกข้าวต้มหมูสับ น้าทำให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็กินเสร็จแล้วด้วย กินข้าวคนเดียว ทีนี้ พอเขากินเสร็จไปก่อน
<laughs> Exakt. Jag var för snabb.
มื้อเย็นของน้าจะเป็นน้ำพริกปลากระป๋องนะ แล้วก็ผักมีแค่นี้เป็น celery แล้วก็แครอทกาแฟเย็น อันนั้นยาแก้แพ้กับ วิตามิน แล้วก็ไข่เจียวกับหมูแดดเดียวจากวันนั้นที่ว่าไปงานไทยเนาะนะได้หมูแดดเดียวมาแล้วทีนี้นะเนี่ยตอนได้มาไม่ได้ดำอย่างนี้นะ มาสวยๆเลยทีนี้นะเอาไปอุ่นในไมโครเวฟอุ่นนานไปหน่อยดำใช่ อ่ะเดี๋ยวไงขอตัวไปกินข้าวก่อนวันนี้กินคนเดียวนะเดนนี้เขาไปต่างจังหวัด แล้วเดี๋ยวนะได้ไปทำงานอาทิตย์นี้2 คืนจ้ะ สวัสดีวันที่ 19จ้ะ ไปได้เวลาไปทำงานแล้ว <sighs> อย่างที่บอกว่า อาทิตย์นี้เริ่มที่2 คืนเนาะ แล้วก็ออกกะเช้าวันศุกร์ แต่วันศุกร์ตอนช่วงบ่ายเนี่ย จะไปบ้านพ่อผัวเนี่ยจ้ะ แล้วก็ เมื่อ2 วันที่แล้วเนาะข่าวไม่ค่อยดี ด้วยว่า เอลวิสหมาของพ่อเนี่ย เขาเป็นมะเร็ง ที่ในท้องเนี่ยลำไส้หรือกระเพาะหรืออะไรใดๆนะก็ไม่รู้แต่เขาก็อายุเยอะแล้วนะอายุ14 ปีกว่าๆ แต่ แล้วทีนี้ด้วยความที่เป็นมะเร็ง แล้วก็อายุเยอะแล้ว พ่อเขาก็เลยน่าจะแบบว่าให้เขาได้หลับไปแบบสบายๆไม่ต้องมาทรมานเนาะเพราะว่าไม่เคยได้รู้เลยนะว่าเขาเป็นมะเร็งอ่ะคืออาการไม่ออกเลย มี ก่อนที่เขาจะพาไปหา หมอรักษาสัตว์อะ เอลวิสเนี่ยรู้สึกไม่อยากอาหารไปนอนคนเดียวแอบไปนอนคนเดียวหรืออะไรเงี้ย ก็เลยว่าอ้าว เผื่อเขาท้องไม่ดีเผื่อไปกินอะไรที่ไม่ดีมาแล้ว อาจจะ ท้องไม่ดีหรืออะไรเงี้ย จนว่า เห็นอาการไม่ดีขึ้นก็เลยพาไปหาหมอนี่แหละถึงได้รู้ว่าเขาเป็นมะเร็ง ก็ พ่อก็ข้าง พ่อกับแม่เลี้ยงอ่ะก็เสียใจนะด้วยว่าเขาก็อยู่กันมานานแล้วอ่ะ ส่วนน้าเองก็เสียใจเหมือนกันก็เห็นเขาตั้งแต่ตอนเล็กๆ อ่ะยังไงก็แล้วแต่ก็เดี๋ยววันศุกร์นี้ไปหาเขาเนาะ ไม่รู้ว่าสภาพจิตใจเขาเป็นยังไงบ้างคือนึกออกไหม ผู้สูงอายุที่นี่หรือว่าแม้แต่คนเด็กอะไรเองก็เถอะ พอเวลา ลูกเต้าที่ย้ายออกไปแล้วอ่ะก็จะอยู่กันสองแก่ตายายเนาะเขาก็เลยพา รับสมาชิกเข้ามาใหม่เพื่อได้ว่า เป็นการ เขาจะเรียกว่าไง เหมือนว่า ได้ออกกำลังกายไปด้วยในตัวด้วยนะว่าที่นี่อ่ะเขาพาหมาออกไปเดินออกไปขี้ไปเยี่ยวหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าเขาจะ มีบ้านอยู่ มีพื้นที่ให้หมาได้วิ่งเล่นนะแต่ก็ยังพาออกไปเดิน ทีละเป็นครึ่งชั่วโมง อยู่นะ นั่นแหละ มันก็จะเป็นความผูกพันที่เยอะๆนอนด้วยกันอะไรด้วยกันเนาะ ก็เหมือนที่เมืองไทยก็มี คนไทยหลายๆคนที่เขาเลี้ยงหมา เป็นเหมือนลูกเหมือนเต้าตัวเองเลยก็เข้าไปอยู่ด้วยกันนอนด้วยกันแต่ของบ้านนาที่สุราษฎร์อ่ะ แม่เนี่ยไม่ ให้เข้าไปอยู่ในบ้านด้วยนะ ยกเว้นแต่เวลามีเทศกาลอะไรที่เขาจุดพลุจุดประทัดหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ฝนตกฟ้าผ่า ถึงอนุญาตให้เข้าบ้านได้ ยังไงก็แล้วแต่ไปทำงานจ้ะ สวัสดีตอนเย็นของวันที่20จ้ะ เมื่อเย็นนี้ไม่ได้ถ่ายอะไร ว่านะกินอะไรนะกินกับข้าวเมื่อวาน ที่เปลี่ยนไปก็คือไม่ได้เปลี่ยนจากไข่เจียวเป็น กุ้งลวก กับข้าวเมื่อวานอะไรน้ำพริกปลากระป๋อง นั่นแหละ โคตรอย่างอิ่มเลย คืนสุดท้ายของอาทิตย์นี้จ้า น้าเนี่ยอยากทำงานวันอาทิตย์นี้นะหวังว่าเขาคงมีงาน เอ็กตร้าให้ทำ อยากทำเงินอีกสักหน่อยก่อนกลับเมืองไทยไง อีกแล้วเหรอไฟไม่เปิดอีกแล้วอะ ยังไงวะ มีเพื่อนนั่งเป็นผิวสีอยู่ข้างหลังหนึ่งคน ข้างหน้าไกลๆอีก สองคนสามคน แถบหน้านี่มีประมาณสี่คน ห้าคนรวมทั้งน้า แต่ตอนนี้มันไม่ได้ผ่านอุโมงค์มันก็สว่างอยู่เด้ แต่ว่าจากบ้านน้าไปอีกสถานีหนึ่งมันผ่านอุโมงค์ประมาณสัก 4-5อุโมงค์ประมาณเนี้ย นั่นไง อันนี้อุโมงค์สั้นอยู่ เดี๋ยวคุณพี่จะรู้ตอนไหนคุณพี่ไม่เปิดไฟ บางทีนะ รู้ก็นู่น ใกล้จะถึงในเมืองอยู่แล้ว